โอ้ยนี่ไง skeleton ไปเลยเจ้ไปเลยเจ้ไปเลยเจ้อย่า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 โอ้อย่า skeleton ผมขอโทษครับผมกลับแล้วครับผมไม่ยุ่งกับพี่แล้วครับ โอ้โห
Slowly kisses passing by the river.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผมPREWERTHนะผมวันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft ใน Minecraft Survival เป็น EP ที่ 6 หรือ EP ที่ 5 แล้วผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ วันนี้เราก็อยู่กับ Minecraft Survival เป็น Hardcore นะผมเป็น Hardcore Mode นะครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มเล่นใน save ใหม่เลยเพราะว่า save เก่านั้นลบไปแล้วนะผมคือผมเห็นอะไรที่มันแบบขัดหูขัดตาผมก็ลบนะไม่รู้เหมือนกันว่าลบไปทำไมนะแล้วอะไรมันขึ้น error ด้านซ้ายว่าช่างมันนะครับตอนนี้เราต้อง craft ของก่อนนะครับก็คือเป็นขวานแล้วก็ pickaxe นะผมเพื่อที่เราจะขุดไม้แล้วก็ขุดหินเนาะก็จะ craft pickaxe แล้วก็ขวานนะครับอ๋อโอเคต่อไปเราก็จะตัดไม้ต่อเลยนะครับเพราะว่าเราต้องเก็บไม้ไว้ใช้นะครับผมก็ไม้นี่ก็สำคัญนะครับผมสำคัญต่อการดำรงชีวิตมากนะครับผมถ้าไม่มีไม้แล้วก็ไม่สามารถ craft อุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆเริ่มต้นด้วยไม้นะครับก็ประมาณนั้นนะถ้าเราไม่มีไม้แล้วก็ craft กล่อง craft ไม่ได้แล้วก็ถ้าเราไม่มีกล่อง craft แล้วก็ craft อุปกรณ์พวกขวานพวกมีดไม่ได้นะครับดังนั้นเราต้องมีไม้นะครับไม้เป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับโอเคต่อมาผมจะขุดไม้ประมาณ16ก้อน16บล็อกนะครับเพราะว่า16บล็อกเนี่ยพอเอาไปแปรรูปมันจะได้64พอดีนะครับเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยนะครับผมคำนวณไว้แล้วนะครับโอ้โหอีกแค่2บล็อกนะครับโอเคเราขุดแค่2บล็อกพอนะครับหรือจะเอาเกินก็ได้นะผมอันที่เกินเอาไป craft stick ก็ได้เนาะก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ปึ๊บ ตอนนี้เรามีอยู่19ก้อนเราลองแปรรูปดูมันได้เศษ12ใช่ไหม12แล้วก็แบ่งครึ่งแล้วก็ craft stick เป็นอะไรที่ดีเลยต่อมาเราก็จะฆ่าสัตว์นะผมเพื่อที่เวลาเราเผื่อเราจะไปลงเหมืองนะครับเราก็ต้องเก็บเสบียงไว้ก่อนนะครับโอเควัวเหรอทีเดียวตายนะครับไก่ก็ทีเดียวตายนะครับบอกเลยว่าพี่นี่มันแรงจริงๆนะครับหมูก็ทีเดียวตายนะครับหมูหมูหมูอีกทีเดียวโอเคแพะครับผมแพะยังไม่นี้เท่าไหร่แพะหรือแกะวะแกะ <laughs> แกะนะครับผมแกะเรายังไม่ต้องการเพราะว่ามันมีแค่ตัวเดียวนะฆ่ามันทิ้งไปมันก็เสียดายนะครับผมโอเคต่อไปเราจะไปหาที่มันมีหินมีแร่หินกันเลยนะครับผมหรือ stone นั่นเองนะผมเพื่อที่เราจะ craft อุปกรณ์ที่มันเป็นหินมันจะได้คงทนแล้วก็ดีกว่าตรงดีกว่าอุปกรณ์ไม้นะครับโอเคตรงนี้มีหมูเต็มเลยแล้วก็จะฆ่าไปเลยนะครับเพราะว่าอาหารมันต้องการเยอะๆนะครับผมเยอะๆเข้าใจไหม <laughs> ฆ่าไปเลยนะครับโอเคฝั่งนู้นมีวัวนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะมี แร่หินหรือเปล่าตอนนี้ผมเริ่มหิวแล้วเพราะว่าผมไม่ได้กินอะไรนะครับผมแล้วผมก็ใช้พลังงานในการฆ่าวัวฆ่าหมูเยอะมากเลยนะครับแต่ผมยังไม่ได้กินเลยนะครับโอ้ตอนนี้เรามี เหมือนว่าจะเป็น หนังนะครับผมหนังมา9อันแล้วแล้วก็ฆ่าเป็นชุดเกราะเลยก็ได้นะครับนี่เอามาใส่เท่ๆนะครับดูนี่เป็นไงเท่ไหมประมาณนี้นะครับต่อมาเราก็จะไปครับเฮ้ย ขวานผมแตกนะผมเฮ้ยตรงนั้นมีหินพอดีนะครับผมเดี๋ยวเรามาขุดหินกันเลยดีกว่าเราจะได้ขวานใหม่นะครับผมแล้วก็ pickaxe ใหม่ด้วยนะครับปึ๊บปึ๊บขุดมา6ก้อนนะครับผม1แล้วก็2โอเค เรียบร้อยเราหิวนะผมขอกินแอปเปิลก่อนละกันปึ๊บโอเคแล้วต่อมาก็จะมา craft อุปกรณ์กันนะครับผมก็อย่างแรกก็คือ pick เอ้ย craft ผิดฮะ <laughs> craft ผิดเป็นที่ขุดดินเฉยโอ้โหจบแล้วทุกคนต้องขุดใหม่นะครับโอเคไม่เป็นไรนะแร่หินอยู่ใกล้ๆนะครับโอเคปึ๊บแล้วก็เป็นขวานนะครับโอเคขวาน pickaxe ไม้ก็ปกติก็ทิ้งไปเลยนะครับเพราะตอนนี้เรามี pickaxe หินแล้วมันใช้ดีกว่านะครับเป็น pickaxe หิน pickaxe หินคือเป็นอะไรที่พื้นฐาน simple มากๆนะผมก็สูงกว่านี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับก็จะเป็นเหล็กแล้วก็เพชรแล้วก็เป็นอะไรนี่แหละคือผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับประมาณนั้นนะครับโอเคแล้วก็ขุดหินไปก่อนนะครับเราจะเอาไปทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเตาเผาใช่เราจะทำเป็นเตาเผานะครับแล้วก็ craft อะไรต่างๆเยอะแยะนะครับผมเอามาทำบ้านก็ได้นะครับเราก็จะเอามาไว้หลักๆคือเอามาไว้ craft อุปกรณ์นะครับผมถ้าไม่มีหินก็คือขุดเหล็กไม่ได้นะผมถ้าไม่มี pickaxe หินก็คือขุดเหล็กไม่ได้เราก็ต้องมี pickaxe หินด้วยผมพูดรัวเกินจนแบบลิ้นพันแล้วตอนนี้นะครับโอเคปึ๊บแล้วไอ้ข้างล่างซ้ายมันคืออะไรวะทำไมมันขึ้น error แบบรัวๆเลยวะทุกคนไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะปล่อยมันไปนะผมโอเคเราจะขุดหินมาประมาณชุดหนึ่งนะผมก็คือ64บล็อกนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราขุดไปเรื่อยๆจนถึง64เลยนะครับก็ตอนนี้ก็57 58 59 60 61 62 63 64นะครับโอเคประมาณนี้แล้วก็มาข้างนอกนะผม สิ่งที่ผมต้องตามหาต่อไปก็คือเป็นหมู่บ้านใช่ไหมเฮ้ยตรงนี้มีแกะขาวด้วยนะครับ2ตัวโอเคต้องหาอีกตัวหนึ่งเหมือนได้ยินเสียงฝั่งนี้นะครับนี่ไงเห็นไหมปึ๊บเอาไม่ตายปึ๊บตายไปครับผมเป็นไง easy มากต่อมาแล้วก็จะ craft เป็นเตียงนอนก็ได้นะครับผมนี่เลยเตียงนอนแล้วก็เป็นเตาเผาสัก2เตานะครับเอาไว้แบบเผาเหล็กแล้วก็ เผาเนื้อนะครับผมแยกกันนะครับ ต่อมาเราก็จะไปหาหมู่บ้านกันนะครับเฮ้ยฝั่งนี้มีเฮ้ยมีเต่าด้วยมีเต่าด้วยไม่รู้ว่าเต่ามันใช้อะไรได้นะแต่ผมไม่ฆ่าเต่าแล้วกันนะครับปล่อยมันไปเดี๋ยวผมจะลองวิ่งหาหมู่บ้านนะครับผมว่าแถวนี้มันจะมีหมู่บ้านหรือเปล่านะครับถ้ามันมีก็ดีไปนะผมถ้าไม่มีก็โอ้โหเรียบร้อยครับผมแต่มันก็เหมือนที่เราอยู่มันจะเป็นเกาะนะผมเป็นเกาะเหมือนเป็นเกาะร้างหรืออะไรสักอย่างนะครับเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยนะครับแถวนี้เป็นพื้นที่โล่งนะผมโอ้มีต่ออยู่เลยเนี่ยโอเคเฮ้ยตรงนั้นมีหมูนะครับน่าจะฆ่าเอาไปทำอาหารได้นะครับแต่ถ้าเราเจอหมู่บ้านแล้วก็ไปขโมยข้าวมาทำขนมปังดีกว่านะครับจะแบบประหยัดเวลากว่านะครับผมเฮ้ยตรงนี้มีเรือว่ะทุกคนมีเรือพังเหรอเดี๋ยวลองมาหาของในเรือพังกันดีกว่าว่ามันจะมีอะไรที่ดีหรือเปล่าปึ๊บปึ๊บดูสิมีหีบสมบัตินะครับอุ้ยเจอชุด เป็นชุดที่ ไม่รู้เหมือนกันนะผมเป็น armor บวก armor 3บวก armor 2คืออะไรวะไม่รู้มี mending ด้วยนะครับผมสำหรับชุดหนังชุดนี้นะครับผมมีแครอทแล้วก็มีถ่านนะครับโอเคหรือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับเราลองมาดำดูแถวนี้ก่อนนะครับว่ามันมีหีบอีกหรือเปล่านะครับผมมีหีบสมบัติอีกหรือเปล่าไม่น่ามีนะครับกินแครอทนะผมเพื่อบรรเทาความหิวก่อนตอนนี้โอเคเฮ้ยช่วยได้เยอะเลยว่ะแครอทโอเคเดี๋ยวเราไปหาต่อนะผมหาหมู่บ้านต่อคือ ไม่มีอะไรก็คือหาหมู่บ้านก็คือ Minecraft ชีวิตแล้วก็ต้องจบเกมให้ได้นะครับก็ประมาณนั้นนะผมก็จะหาหมู่บ้านต่อไปนะครับตรงนี้มีวัวแล้วก็มี ดอกทานตะวันนะครับผมนี่ฆ่าวัวนะผมเอาหนังมาทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะเป็นรองเท้านะครับผมมันจะได้ครบชุดหนึ่งพอดีทำดูโอ้โหชุดเต็มเลยอย่างเท่นะผมมีชุด enchant ด้วยนะครับโอเคเฮ้ยตรงนั้นมีเหมือนจะเป็นถ้ำนะผมเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับผมเผื่อจะมีแร่เหล็กนะครับเฮ้ยตรงนี้เป็น biome อะไรวะ biome เหมือนป่าหิมะอะไรนี่แหละก็เหมือนมันจะค่ำแล้วนะผมแต่เราไม่ต้องห่วงผมมีเตียงนอนอยู่แล้วนะครับก็เราไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลยเพราะว่าผมมีเตียงนอนนะเป็นไง easy ไหมทุกคนโอเคลองลงมาขุดหินก่อนนะครับผมเราต้องเก็บหินไว้เยอะๆนะผมเผื่อสร้างบ้านแล้วก็ทำอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้มีถ้ำนะครับผมก็ craft torch มาสักอันดิ craft torch แล้วก็ถือนะครับโอ้โหถ้ำลึกเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหลึกนะครับลึกปุ๊บลงไปดีกว่าดูสิโอ้โหเจ็บเลยนะครับเฮ้ยมีเหล็กครับผมขอปัก torch นะครับผมเหล็กตรงนี้ก็ขุดไปได้เลยนะครับเยอะเหมือนกันนะเนี่ยได้มากี่ก้อนเอ่ยดูซิเราจะได้กี่ก้อนนะครับ6แล้ว7และ8แล้วก็9นะผม9ก้อนนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีไปเลยนะครับก็โอ้ยตรงนี้มีอีกนะครับมาเรามาได้มา10ก้อนแล้วนะครับเรามาดูฝั่งนี้เป็นทางตันนะครับโอเคเราจะลองมาดูฝั่งนี้นะครับว่ามันมีอะไรหรือเปล่านี่เหมือนได้ยินเสียงน้ำนี่แถวนี้เฮ้ยมีอีกนะผมมีเหล็กอีกแล้วก็โอ้โหเป็น guardian ใช่ไหมเขาเรียกว่า gravel หรืออะไรวะ gravel เป็น gravel หล่นลงมาใส่ผมนะแต่ไม่โดนเพราะว่าผมหลบดัง The Matrix นะครับผมแล้วก็เสียง monster เยอะแยะเลยว่ะโอ้ยนี่ไง skeleton ไปเลยเจ้ไปเลยเจ้ไปเลยเจ้อย่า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 โอ้อย่า skeleton ผมขอโทษครับผมกลับแล้วครับผมไม่ยุ่งกับพี่แล้วครับโอ้โห โอ้โหไปเลยเจ้ใกล้มืดแล้วนะครับผมก็เตรียมเตียงไว้เลยนะครับ เราจะนอนแถวๆนี้ก็ได้นะครับหรือเราจะนอนที่อื่นก็ได้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนดีกว่านะครับไปที่สูงๆเผื่อเจอหมู่บ้านอะไรประมาณนี้นะครับก็จะสามารถ ไปหาหมู่บ้านได้ทันทีเลยแต่เหมือนว่า gravel ผมจะไม่ได้ผลเลยฮะ ถ้าผมปักท็อตตรงนี้เดี๋ยวนะเฮ้ยนี่ไงได้แล้วได้ flint แล้วนะครับโอเคดินก็ไม่จำเป็นนะครับโอเคนอนเลยดีกว่านะครับ <laughs> กลัวกลัวนะผมกลัวตอนกลางคืนแบบมีอะไรเยอะแยะเอ้ยทำไมมันขึ้น Open GL อะไร Error เยอะแยะเลยวะทุกคนโอ้ช่างมันนะผมไม่ต้องไปสนใจนะครับโอเควางเตาเผาก่อนเลยนะครับก็แบ่งครึ่งเผาเนื้อแล้วก็เผาเหล็กนะครับโอเคน่าจะได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรารอสักนิดนะครับรอมันเผาก่อนเฮ้ยตรงนี้ก็มีถ้ำนะครับผมเฮ้ยลองไปสำรวจดูเป็นถ้ำเดียวกันหรือเปล่าเป็นถ้ำเดียวกันที่เราเจอหรือเปล่านะครับไม่น่าจะใช่แฮะอุ้ยมันลึกพอสมควรเลยนะเนี่ยไม่ดีกว่านะครับผมเราจะลงถ้ำมากเกินไปละขึ้นไปข้างบนดีกว่านะครับสูดอากาศบริสุทธิ์บ้างนะครับฟืบต่อครับผม ต่อขึ้นไป ให้ได้โอ้ยขึ้นไม่ได้ว่ะต้องทุบละทุบอย่างเดียวครับผมโอเค ต่ออีกโอเคเหมือนผมจะหิวแล้วกินแครอทดีกว่าเรามีแครอทเยอะอยู่นะโอเค เหล็กมา4ครับผมอาหารมา5เหล็กมี4เหรอผมก็จะ craft เป็น pickaxe ก่อนเลยนะผมแล้วก็ craft เป็นไฟแช็กนะครับผมก็อุปกรณ์ปูนก็เก็บไว้ก่อนนะผมเพราะว่าเหล็กมันยังไม่เยอะนะครับโอเค ได้มา2อันแรกผมต้อง craft อีกอันนึงก็คือโล่นะครับ โล่แล้วก็ จะเป็นมีดดาบไม่งั้นก็เป็นขวานนะครับ เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะผมให้มันแบบเผาก่อนนะครับโอเคทำเป็นเฮ้ยอะไรเนี่ยเป็นขวานนะครับ ทำไมมันไม่ขึ้นวะโอเค ขวานนะครับโอเค ต่อมาก็จะเป็นอะไรวะเดี๋ยวเป็นมีดดาบนะครับเป็นมีดดาบแล้วกันแล้วก็ถังน้ำนะผมแต่ถังน้ำผมว่า มันจำเป็นอยู่นะมันจำเป็นอยู่แต่ผมขอคาบดาบก่อนมันเท่ <laughs> โอเค มาได้อย่างนี้แล้วแล้วก็ชิวๆแล้วครับตอนนี้โอเค ทุบ เตาเผาไปอันนึงนะครับมีอาหารเผายังไม่เสร็จอีกนะครับเฮ้ยแต่มันเผาช้าจังว่าไม่เป็นไรเรารอได้นะครับรอสักครู่คงไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปตามหาหมู่บ้านกันต่อนะผม เผาค่อยเสร็จอีก2ชิ้นครับผมไม่อยากเปลืองถ่านเปล่านะครับก็ต้องรอสักนิดเพื่อที่เราจะไม่เสียถ่านโดยเปล่าประโยชน์นะครับดูเวลาเราถือดาบเหล็กเป็นไงเท่เกินโอ้โห เท่ไปละเท่เกินไปละ <laughs> โอเคดูซิแถวนี้มีอะไรไหมเราลองส่องดูดีกว่าตอนนั้นเป็นทานตะวันนะผมเป็นทุ่งทานตะวัน เหมือนจะมี sugar cane ไหมแถวนี้ ไม่น่ามีนะครับ โอเคเผาเสร็จละ ไปเราไปกันต่อเลยดีกว่านะครับผมดูสิว่า เราจะเห็นหมู่บ้านง่ายหรือไม่ เฮ้ย เหมือนผมเจอเห็ดว่ะทุกคน เห็ดตรงนี้ไม่เก็บดีกว่าเฮ้ยตรงนั้นโอ้โห ดูป่าดิ redwood เหรือนี่ <laughs> นี่มัน redwood หรือเปล่าทำไมมันสูงจังเลยทำไมต้นมันสูงจังเลยเฮ้ยเป็นสุนัขนะครับผม ไม่มีกระดูกให้ว่ะ เฮ้ยเห่าอะไรครับเนี่ยโหต้นไม้ยังแบบโคตรสูงอะ แบบสูงเกิน สุนัขอย่ามาแบบ อย่ามาตุยตูดผมนะ กลัวนะครับ <laughs> กลัวมันกัดนะผมมันมีทั้งสองตัว กลัวจังเลย เฮ้ยแถวนี้เป็นป่าที่ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์เลยเฮ้ยอันนี้มันอะไรวะ เป็นอะไรวะลองขุดลงไปข้างล่างดิ ไม่น่ามีอะไรนะผมเป็นบล็อกเฉยๆหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ วางคืนให้แล้วกันนี่ ไม่เอาไปหรอกนะครับ เหมือนจะเป็นวัดอะไรที่เขาแบบที่เขาเห็นที่ผมเคยดูนะเหมือนจะเป็นวัดอะไรเนี่ย ที่มันเป็นหินอย่างนี้นะครับ แถวนี้ไม่มีอะไรเยอะนะผมมีเห็ดมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ก็มันเป็นอะไรวะไอ้ ตรงเนี้ยเนี่ยเป็นหินอย่างเงี้ย ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะนำทางไปไหนนะครับ โอ้โหดูเห็ดดิโอ้โหโคตรเยอะเลย เห็ดแบบเยอะมากนะผมแถวนี้ เรียกได้ว่าเป็นป่าเห็ดดีๆนี่เองนะครับ ก็ลองเดินเข้ามาเหมือนจะไม่มีหมู่บ้านเหมือนจะมีโอ้โหเปลี่ยนไบโอมอีกแล้วนะผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็คงมีเท่านี้เนาะโอ้ยทิ้งดับเหล็กไปเฉยก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้เนาะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะผมสำหรับเกม Minecraft Survival EP ที่ 5 หรือ EP ที่ 6 นี่แหละก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณครับกินโชว์ซะหน่อย ครับสุดท้ายนะครับนี่เป็นไง